สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ระยองนะคะ วัดน้ำตกธรรมรสนะคะ วัดนี้จะเป็นวัด วิปัสสนานะคะ ก็ จะอยู่ในป่าบนเขาทางเข้าก็สะดวกสบายนะคะ ถนนก็เป็นลาดยางอย่างดี เข้าไปก็ จะ เงียบสงบมากนะคะ ก็จะมีโบสถ์กลางน้ำสีชมพูตั้งอยู่กลางน้ำเลยนะคะ เป็นโบสถ์กลางน้ำสีชมพูค่ะสวยมาก เราสามารถเดินเข้าไปได้มีสะพานเดินทอดเข้าไปนะคะ ทางเข้าไปก็จะมีพระพุทธรูปสององค์นะคะ องค์ประทับยืนแต่คนละปางนะคะ รูปละปาง ไม่เหมือนกัน วัดค่อนข้างเงียบสงบนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่เขาทำสายวิปัสสนานั่งกรรมฐานนั่งสมาธินะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมักกะรีผลค่ะ ก็จะมีต้นไม้แล้วก็มีต้นมักกะรีผลก็เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงผลไม้เป็นรูปผู้หญิงห้อยลงมาค่ะ เป็นต้นไม้ในป่าหิมพานต์นะคะ ไม้ในวรรณคดีค่ะ นะโบสถ์กลางนะก็จะมีพระแก้วมรกตนะคะ โบสถ์ก็จะเป็นโบสถ์ ยังไม่ได้เขาจะไม่ทำอะไรทึบๆก็จะเป็นโบสถ์โล่งๆค่ะ จะไม่มีผนังนะคะ นี่ก็จะเป็นพระแก้วมรกตค่ะ มีทางเดินค่ะทางเดินเข้าโบสถ์นะคะ ก็จะมีพญานาค มีงูนะคะ ในบ่อน้ำก็จะมี ปลาสามารถให้อาหารปลาได้ค่ะ โบสถ์ก็จะเป็นประติมากรรมสวยงามนะคะ รอบโบสถ์กลางน้ำก็จะมีมังกร มีสัตว์ ในเทพนิยาย สัตว์ในวรรณคดีต่างๆนะคะ วัดนี้สวยมากนะคะ ร่มเย็น เพราะต้นไม้เยอะอยู่ในเขา แล้วก็มีแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำ มีน้ำนะคะ มีน้ำตกอยู่ ด้านหลังวัดนะแต่พอดีไม่ได้ไป พอดีกลับค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปทรงปางยืนค่ะ ต้นมะครีผลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำล้นนะคะ ตรงระหว่างต้นมะครีผลสองผลก็จะเป็นน้ำล้น เพราะน้ำตรงนี้น่าจะเป็นน้ำที่มาจากน้ำตกนะคะ วัดก็สวยค่ะ โบสถ์สีชมพูกลางน้ำสวยมากนะคะ เราสามารถเดินรอบโบสถ์ได้ค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นมังกรค่ะ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป อีกปางหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประติมากรรมเป็นเปรตค่ะ เป็นเปรตใน รูปต่างๆตัวเล็กตัวใหญ่สูงเฉียดฟ้าปากนิดเดียวลิ้นห้อยก็มีแล้วแต่นะคะมีหลายตัวมีหลายอย่างค่ะมีหลายตนค่ะ เขาก็จะมีประติมากรรมอะไรของเขานะคะไว้เป็นเหมือน เครื่องเตือนใจคนในการทำความดีค่ะ